อืม เป็นวิชาดาบที่ดีครับ แต่การแกว่งดาบเป็นซ้ำซากจำเจเกินไป มันเลยง่ายต่อการตอบโต้ โหงั้นตามผมบ้างนะ ฉันได้หลบแล้ว จริงๆแล้วเราค่อนข้างจะดูถูกตระกูลฟาเซตเอามากๆ มาถึงจนได้ ต้องมาสอนวิชาดาบให้กับลูกชายคนโตของตระกูลฟาเซตผู้โด่งดังปฏิเสธไปดีไหมเนี่ย ท่านรีออน ข้าจะคอยแนะนำสิ่งต่างๆให้เอง นูอาฟานซิสมีนิสัยสุดเลวร้าย เขามีชื่อเสียงที่แย่ที่ต่ำยิ่งกว่าขยะ ฉันได้ยินมาว่ามีทาสจำนวนมากต้องถูกตัดหัวเพราะเขา ถ้าเขาเป็นอย่างในข่าวลือ ฉันจะหนีไปจากที่นี่ซะ นักผจญภัยสามารถหาเลี้ยงชีพได้ทุกที่ แม้จะไม่ได้อยู่ภายในประเทศนี้ก็ตาม คุณลีออนใช่ไหมครับ ผมโนอาฟรานซิส ยินดีที่ได้รู้จัก ผมจะตั้งใจฝึก เพราะงั้นจัดมาให้หนักเลยก็ได้ครับ นี่เป็นครั้งแรกที่เราเห็นขุนนางก้มหัวให้ แต่มันไม่ใช่ใครอื่น เขาคือโนอาฟรานซิส โนอาทำตามที่เขาพูดไว้ทุกประการ แม้แต่คำสอนของเราก็ทำตามได้ทุกอย่าง โนอาฟรานซิสเหรอ เจ้านั่นมันก็แค่ขุนนางขยะไร้ค่า โนอาตัวจริง เขาพยายามมากๆ เขาเป็นคนที่สุดยอดจริงๆ ฉันอยากจะบอกสิ่งนี้ให้กับทุกคนได้รับรู้ และเพื่อการนั้นข้าจะช่วยท่านเอง ท่านโนอา ฮ่า ฮ่า ฮ่าท่านแข็งแกร่งขึ้นด้วยการฝึกฝนทุกวัน วันนี้เราจะเอาชนะคุณริออนให้ได้ ไม่ต้องมีเทคนิคอะไร ฉันจะทุ่มสุดกำลังเพื่อเอาชนะคุณริออนฟูเสริมแกร่งกายภาพ การคิดแบบขนาน เปิดใช้งานเสริมแกร่งกายภาพกับความคิดคู่ขนานสินะ ถ้าทำแบบนั้นได้ ก่อนที่ข้าจะรู้ตัวซะอีก ก้าวพริบตา เร็วมาก ฉันหลบมันไม่พ้นแน่ๆ เคลื่อนย้ายเงา เอ๋หายไปแล้ว ยา โอ้ยโอ้ยโอ้ย คราวนี้ข้าก็ชนะท่านอีกแล้ว ท่านโนอา ท่านแพ้อีกแล้ว เสริมแกร่งกายภาพ มันจะไปต้องใช้สมาธิอย่างมาก ในตอนนั้นมันจะใช้ skill อื่นไม่ได้ แต่ถ้าใช้ skill คิดแบบขนานก็จะเป็นไปได้ แถมยังใช้ skill ก้าวพริบตาอีก แต่อาจารย์ริออนก็หายแวบได้ไม่ใช่หรอครับ เพราะผมเป็นนักผจญภัย rank A จึงสามารถใช้ skill เคลื่อนย้ายเงาได้ แล้วก็เวทมนต์นี้เป็นเวทมนต์ทางสายเลือดด้วยนะครับ สายเลือดโกงจังเลยนะ งั้นเหรอครับ อืม แต่ก็ช่วยไม่ได้เลยนะครับ ท่านเองก็ใช้ skill เสริมแกร่งกายภาพได้เร็วมาก แถมยังใช้ควบคู่กับ skill คิดแบบขนาน ท่านเองก็สุดยอดไม่แพ้กันหรอกนะครับ จริงเหรอ ขอบคุณนะ เชื่อฟังกันจริงๆ แต่จะดีกว่านี้ถ้าไม่ใส่ร้ายมากเกินไป จนตัวเองต้องได้รับบาดเจ็บด้วยนะครับ ครับ อ่า เป็นนักเรียนที่น่ารักอะไรแบบนี้นะ แต่ถ้าเชื่อฟังกันมากเกินไป ก็จะไม่ดีเหมือนกัน อยากให้เขามีความมั่นใจในตัวเองให้มากกว่านี้ พรุ่งนี้เราจะไปเรียนนอกสถานที่ คิดว่าไงครับ ท่านอยากจะลองไปที่กิลด์ดูหน่อยไหมครับ กิลด์เหรอ เพราะดูเหมือนพรุ่งนี้ ท่านน่าจะไม่ได้เรียนเวทมนต์แน่ๆ <laughs> นั่นสินะครับ ผมจะมารับท่านพรุ่งนี้เช้านะครับ ครับ กิลด์เหรอ ถึงเราจะเคยไปที่นั่นตอนเล่นเกมอยู่บ่อยๆ แต่นี่เป็นครั้งแรกที่ลองไปดูในชีวิตจริง ฉันอยากจะลองไปเร็วๆแล้วสิ คิดเยอะจนนอนไม่หลับแม่เมย เหมือนตอนทัศนศึกษาชั้นประถมไม่มีผิด ถึงเวลาที่ต้องตื่นแล้วครับท่านโนอาอืม เป็นอะไรหรือเปล่าครับ ท่านไม่สบายเหรอ เปล่า ไม่เป็นไรหรอก ไปกันเถอะครับท่านโนอาครับ ถ้าเป็นในเกม คลิกเดียวก็ถึงกิลด์แล้ว เมื่อคืนท่านไม่ได้หลับใช่ไหมครับ